ลงไปด้านล่างได้ไหมเนี่ย
ฝั่งลาวจะมีท่าทรายเยอะมากจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะท่าทรายฝั่งลาว ไอ้ฝั่งลาวที่ตรงข้ามกับท่าบ่อนี่ จะมีท่าทรายเยอะจริงๆค่ะพี่น้องมีหลายที่ค่ะ เพราะว่าสถานที่เขามันอำนวยนะพี่น้องเห็นขาวๆตรงโน้นนะคะ เป็นกองทรายที่เขาขุดขึ้นจากโขงแล้วก็เอาไปกองไว้ตรงโน้นเยอะๆเป็นความโชคดีของฝั่งลาวค่ะเพราะว่าทางน้ำที่มันโค้งนะพี่น้อง มุมโค้งมุมเลี้ยวน่ะส่วนมากมันจะมาชนที่ฝั่งไทยเยอะ แล้วทีนี้มันทำให้ฝั่งไทยเราไม่มีท่าทรายทีนี้เราก็ไม่มีรายได้เหมือนประเทศเขา เนี่ยอย่างริมตรงที่แม่อ้ออยู่เนี่ยก็จะโค้งมาชนฝั่งเราค่ะ แล้วทีนี้เราก็ไม่มีรายได้ตรงเกี่ยวกับท่าทรายท่าทรายก็อยู่ฝั่งโน้นแล้วเราก็เป็นคนไทยอีกเหมือนเดิมค่ะที่ไปประมูลทำงานหรือว่าซื้อขายทรายเป็นคนไทยแล้วก็เอาข้ามบางที่ก็เอาข้ามมาทางเรือสินค้า บางที่ก็เอาข้ามมาทางสะพานไทยลาวหนองคายนะจ๊ะ มันเป็นความโชคดีของเขาเนาะพี่น้องเนาะที่เขาเกิดรายได้ แต่ว่าเราก็ต้องเสียหลายหลายอย่างหลายขั้นตอนในการทำงานในการขนมา แต่ก็เป็นฝีมือคนไทยเหมือนเดิมที่ไปทำงานฝั่งโน้น นี่แหละค่ะคนไทยฉลาด <laughs> ฉลาดแต่ว่าทรัพยากรฝั่งเราไม่มี เราก็ต้องดิ้นรนหานะคะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะแม่อ้อเอามุม การทำงานของคนไทยฝั่งลาวมาให้ดู นี่แหละค่ะ น้ำไหลแรงค่ะน้ำเยอะค่ะช่วงนี้เยอะมาก มีขอนไม้เศษใบไม้ลอยมาตามน้ำเยอะค่ะ จ้า แค่นี้ละค่ะเมฆก็สวยเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ